สวัสดีนะคะทุกคน ดิฉันชื่อดีเจมะตูม เป็นตุ๊ดไทยคนหนึ่งที่ทนไม่ไหวแล้วกับการกระทำต่ำๆของพวกที่ตั้งแฟนเพจแล้วแบบเอารูปแบบในหลวงอะมาตัดต่อแบบเนี้ย คือทนไม่ไหวอันอื่นกูยอมมาตลอด แต่อันนี้กูไม่ไหวแล้วจริงๆ กูขอพูดหน่อยเถอะ คนอย่างพวกมึงอ่ะมันต้องเจออย่างกูแล้วล่ะ จริง ๆ คนอย่างพวกมึงต้องเจอกูแล้วแหละอีเหี้ยพ่อของใครใครก็รักกันแล้วมึงเอามาตั้งเอารูปมาตัดต่อทำลายราชวงศ์ไทยพวกมึงเป็นอะไรกันมากไปอีสัตว์ อีพวกไรสกุลลุนชาติบ้านนอกคอกนาระยำชาติหมาสิ้นชีพจิตตกต่ำอัปมงคลมึงไม่มีการอบรมสั่งสอนนรกส่งมาเกิดเลยอีเหี้ยคนอย่างพวกมึงอย่าคิดว่าจะได้ดีเลยนะเกิดมาเป็นคนไทยแท้ๆยังกล้าดูถูกพ่อหลวงไทยทำไมมึงชอบยุแยงให้คนเขาแตกแยกกันฮะเป็นอะไรกันมากปะคนพ่อคนแม่ไม่รักเหรออีสัตว์มึงว่างมากเหรออีเหี้ยสงสารแม่มึงเนาะไปกะหรี่ขายหีที่พัทยาพ่อมึงแดกหมาที่สกลนครหรืออีปัญญาอ่อนทำตัวแตกต่างจากคนอื่นเป็นเห็บหมากันจะอีพวกโสโครกอีพวกโลกไม่ยอมรับมึงตกอับมากใช่ปะถึงทำตัวตังไรขนาดเนี้ยชาติที่แล้วมึงเกิดมาเป็นปลวกในรูหีไดโนเสาร์หรืออีสวะมึงเป็นแค่ขยะบนโลกออนไลน์ที่มีเพื่อนเป็นแค่คีย์บอร์ดเน่าๆที่มึงคิดจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้เท่านั้นเลยอีควายมึงจำคำของกูไว้เลยมึงดูหน้าแล้วมึงจำคำของกูไว้ว่ากูเนี่ยชื่อมะตูมเป็นตุ๊ดแต่ใจกูแมนกว่ามึงมากเพราะกูกล้าอัดคลิปให้เห็นหน้าของตัวเองประจานสันดานหมาๆเหี้ยๆของพวกมึงไงใจมึงแมนเท่ากูไหมอีสัตว์ขอลองพี่น้องชาวไทยทุกคนอย่าไปกดไลค์ให้แฟนเพจมันเลยนะคะเข้าไปด่ามันได้เข้าไปว่ามันได้ประจานมันแต่กดอะไรออกมาด้วยจริงๆเพราะว่าคนอย่างพวกมันไม่มีวันหยุดมันต้องการสร้างกระแสเข้าใจปะและถ้ามันยังไม่หยุดการเอาคลิปเนี้ยคลิปของมะตูมเนี่ยแท็กไปเลยและไปด่ามันเอาคลิปนี้ด่าแทนมันไปเลยก็ได้ช่วยกันแท็กต่อเลยด้วยคนอย่างพวกมันต้องเจอคนด่าประจานแบบนี้บ้างมันจะได้รู้คนรักชาติแบบกูอะมึงเป็นยังไงมึงจะได้รู้สักทีและถ้าเกิดทุกคนคิดว่าคำพูดของดิฉันแรงไปต้องขออภัยแต่ดิฉันเป็นตุ๊ดไทยคนหนึ่งที่จะไม่ยอมให้ใครมาว่าและก้าวร้าวพ่อหลวงไทยอีกต่อไปแล้วขอบคุณค่ะ